โอ๊ย
สวัสดีค่ะซ้อ
เสือเสือหน่อยวะค่ะ ข้างหลังหน่อยวะนี่
คือว่ามาฮอดแล้วสิกอดแล่นกอดแม่แล่นกอดแม่
ตามที่คอยว่าวะพี่น้อง ข้างหลังหน่อยวะแล้วก็สิไปคุ้มวงเราได้ใจเกินแสนมาตั้งไว้ตั้งไอ้นี่เห็นวะนี่
แล้วอยู่ไส
นี่เด้เขาเจ้ามาเราได้ใจเกินแสน
บ่บอดข่อยอยู่ไสนั่นดิไปแม่ก็สิกอดไปแม่ไปแม่ไปแม่ก็สิแล่นกอด
นี่เด้
เอากาแฟมาส่งจ้า
เอาก็สิแล่นกอดเอาแล่นกอดก่อนแน่โอ้ย
กาแฟมาส่งจ้า
แล่นกอดก่อนนะอ่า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 
ไม่ได้แบบ
แบบไหน
นัดสามโมงเช้ามาบ่ายสาม
อ่าอ่า
หนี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 
เอาอะไร เอาจะกินไหมเนี่ย
กิน
ไปดูลูกบ้านก่อน
นี่ไงมาเลย
ตัวนี้อย่าง
เห็นก่อน
เจ็ด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ตัวนี้อย่าง
ศูนย์เน็ตเวียกอารมณ์บ่ดี
เออ
ขอบคุณครับได้ไหมขอบคุณครับเลยเลย
ขอบคุณครับ
เออ
อหย่างมันต้องพิธีรีตองขนาดนั้นเกียถามเนี่ย
เจ้านายดูแล
เออ
เอาเอา
เออ
เอา
เอาคือว่าสิกอดมาหอดคือว่าสิแล่นกอดเลย
โอ้ยก่อนไหนคนหมักไหลเนี่ย
เอาเจ้าของเมาอยู่ในไลฟ์สดนี่ ลูกบ้านเป็นพยานป้าดผู้ใดว่าพะนะพี่น้อง
ผู้ใดมา
พัชรีมาแล้วอยู่ในห้องพัชรีไง
สุด อืม
ขอดูตาหน่อย
เอา
ไม่ได้นอนพี่ไม่ได้นอนได้นอนแป๊บเดียวนอนนิดนึงนัดกับ
เชื่ออยู่
นัดกับไปปลุกพี่มาพี่อาบน้ำแล้วพี่พี่เผลอหลับไปแป๊บนึงนัดกับไปปลุกพอถึงสิบนาทีมันยังหลอนๆอยู่ก็เลยปลุกเลย
สอนแล้ว
วันนี้พี่เน้นเล่นเดินเล่นร้องแค่สามเพลงพอเราเน้นเล่นเน้นเล่น
หนูบอกแล้วยิ้มว่าฉันได้เศร้าอยู่เด้หนึ่งว่าฉันเห็นแล้ว
มันคือรอแถวเนี่ย
คือไอ้ที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยบางทียิ้มนี่ยิ้มแบบใจให้เด้
เออนั่นเองกอดแล้วตามสัญญาเลยเด้อลูกบ้านกอดแล้วกอดแล้วนะกอดแล้วนะ
เอายายยายนี่ยาย
เออเออเออ
ยายเฒ่ายายสวยนี่ค่ะเราได้หัวขวนนี่คือหลบเลยเด้อ
ไปยัง
เราวื้อตะกี้นะเราแข็งแรงอยู่เราวื้อคอนเร็วๆดิ
เออเออเออไปแล้วไปแล้วเอิ้น
อย่ารู้เรื่องเนี่ย
เอิ้นกันเอิ้นกันไปหาผู้เฒ่าแล้วเออ
เอาเบิ่งอ่ะ
เออนั่นนั่นกอดแล้วเด้ออุ้ย
ยาได้นี่ยาได้นี่
งานเลยนี่งานเลยนี่
น้องน้องสาวหลาแม่แต่
ค่ะกินได้ค่ะ บอกคือกันปะ
แม่ป๊อบแม่
คือกันปะ
ยายายเอะยายเอะ
กันปะกินแป๊บเดียวกาแฟเราซื้อกาแฟอยู่
กี่ไว้ เดี๋ยวกับแม่เต็ม
ดูดูขนมจีนนี่เห็นได้ไหมขนมจีนไหม
นี่นั่นไง
แม่รักเฮ็ดบอก
อืม
ว้าว
ทำเอง
กินเหมือนบ้านเลยนี่ ไปไปประกาศหอกระจายข่าวเร็ว
ประกาศ บอกพยาบาลบอกพยาบาลประกาศ
นี่แต่ตอน
ไปไปมันเศร้าคึมแล้วเศร้าคึมแล้ว
ว่า
เศร้าคึมแล้ว
มันแหวก
ฟ้าแจ้งแล้ว ฟ้าแจ้งแล้ว
ใส่เสื้ออย่างว่าเนี่ย
โอ้
เอ้า
มี
ย
คือใส่คือ
คนถามเลยไหม
นี่หยังเดี๋ยวนี้
ใส่ชุดแบบนี้
เสื้อ
มันเป็นสุดแบบนี้แหม
เขาบอกว่าทั้งหลังมันหน่อยอีหลีเขาบอกว่าดี
เออ
กับว่าได้ซักผ้ายังมาว่ามีสุดใส่ยังมา
ตามลูกไว้ว่า
นี่หลี
โอเคอารมณ์
มันเป็นเหตุมันเป็นเหตุผลที่ฟังบ่ขึ้นเลย
อย่าเพิ่ง แฟนมาเพื่อ
เออ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าอยู่ในรถตู้แล้วอยู่อยู่คอนโด
เออ
มันมันต้องคิดตั้งแต่ที่เราซื้อมาเป็นเจ้าของแล้ว
เออ
เออเออ
เอ้าหนูก็ใส่แบบนี้เวลาที่หนูไม่ได้
อ่ะอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็บอกกับก็คือมันบ่เป็นอย่างนี้
งามบ่ค่ะแบบนี้งามบ่
เราชอบแบบนี้เราก็ตอบว่าเราชอบแบบนี้เราอยากใส่แบบนี้เราถึงซื้อมา เออ มันบ่ได้เกี่ยวกับสักบ่สักเด้
เอ้ามันไม่มันมีแต่ชุดแบบนี้แหม
เออก็นั่นแหละ แบบนั้น
เป็นอย่างวะนี่
เอาอะไร
อันนี้ของพี่ดิวบอก
ใช่ใช่ นี่หรอ
ตอนนี้ไลฟ์ในกลุ่มหรือไลฟ์ข้างนอก ไม่พี่พี่เห็นตอนนั้นคือไลฟ์ในกลุ่ม อ๋อคืออะไรข้างนอก
อืมพี่น้องเพิ่นนั่น
ก็ไม่แน่ใจ
เพิ่นก็จีบกันเนาะจักว่าจั่งใดโอ้บ่แม่นจีบกันเพิ่นง้อกัน
ไลฟ์ในกลุ่มมันเป็นการขายบัตรแบบไหนกัน
เออ
คือการไลฟ์ขายบัตรคือไลฟ์ข้างนอกพี่ไลฟ์สามรอบแล้ววันนี้อ่ะ
เออเออ บอกกันแล้ว
อันนี้ไลฟ์ในกลุ่มคือคนที่เขาซื้อบัตรแล้ว
<laughs> จอบจอบเอาจอบไปจอบข้างในเออจอบข้างใน
ขายบัตรอะไรพี่ไม่สนใจอะไรพี่ดูอยู่เอ้า
จอบไป เออขายบัตรเออ
ก็เห็นอยู่ว่าไลฟ์ในกลุ่ม
เออเห็นไหม <chuckles> เออเออโอ๊ยน่ารักนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออโอ๊ยพี่น้องอยู่ทางบ้านฟินไปเลย ฟินไปเลยตอนนี้ตอนนี้ก็พี่น้องทางบ้านกำลังฟินนะคะ เออเออโอ๊ยข้อย
อาจารย์นักดนตรีวงอาจารย์นักดนตรีวงข่อยได้เนี่ยเห็นไป
บ่ ติพวกเจ้าของตินั่นใส่โอ๊ยพี่น้องเบิ่งกล้องมีสองทางโลดมื้อนี้เบิ่งเลย <chuckles>
แพงกว่า
ใครยังไม่ทันเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะคะ
ไปเจอเจ
อ่าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มเด้อ จอบเลยนี่ค่อยจอบเลยนี่ สายจอบ
ไป
เอามาไม่ มาไม่ถามข่อย ข้อยว่าคันบ่ทันเบิดคันถามไป
เดี๋ยวมันใส่ชุดมาตำกัน อิ่มแล้ว ฮะ ใส่ชุดมาตำ เอาเตี๋ย
อยู่หน้าเวทีค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเวที มามาถึงแล้ว คุณว่า สวัสดีครับพ่อ <laughs> มาค่ะ มามาเจซีมาอยู่ ซื้ออย่างน้อพ่อบอกว่าเออนี่ตรงนี้ตรงนี้จะใส่ป้าย ตรงนี้จะใส่นั่นนี่นี่เออเพิ่นปรึกษากัน อืมเออนั่นเห็นบ่เออต้องเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ เออ ครอบครัวเนาะอืมแนว อันนั้นเพิ่นเอ้ยมาฮอดเพิ่นก็กอดแล้วเด้กอดแล้วเด้อกอดแล้วเด้อ <coughs> กอดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ ว่านถามซออยู่ว่าร้านยาดองได้บ่สรุป ได้บ่ยาดอง เออๆๆ อือฮึ รับโทรศัพท์ให้กันบ่ว่าหนึ่งเพราะว่าแม่นโทรศัพท์ บ่ บ้านเพิ่นรับโทรศัพท์ให้กัน บ่แม่น ตอนนี้เวลาบ่ายสามกับสี่โมง นัดกันไว้จักโมง <laughs> ซอยยกเสื้อเจ้าคืองามแท้ เอาคือบ่มีชื่อข้อยนี่ เออ สวยเป็นเสื้อกีฬาบ่ผ้ากีฬา เอาค่ะ นี่ไขปัญหาแล้วหมู่เจ้าว่าเพิ่นบ่ทันดีกัน เพิ่นบ่ทันดีกันติเพิ่นบ่ทันนั่น นั่นกันว่าเพิ่นดีกันแล้วค่ะนี่ค่ะ ดีกันแล้วเพิ่นบ่ได้เครียดให้กันเออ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  <laughs> ซ้อกอดง้อโอ้น่ารักจุงเบย <laughs> ข้อยหวาดเสียว <laughs> ข้อยฟินนำเพิ่นพี่น้อง ขนาดตอนนี้ยังส่ำนี้มื้อแลงสิส่ำใดนะคะ เออ พี่น้องส่ำใด ซ้อเลาแต่งตัววาบหวิวมาบอสเลาเลยว่า โอ๊ย มันเป็นเหตุผลที่แก้ไม่ขึ้นเลยสำหรับคำว่าอิหยังเกาะบ่ได้ซักผ้า <laughs> อืม เพิ่นเว้ากันซะบัดนี้พี่น้อง ก็บ่อยากรบกวนเขาเจ้า เอ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์คลิปด้วยนะคะ